จากนั้นเราก็
พี่เอไม่ได้มาบ่
น้ำปลาร้าเลยนะคะ ตัว
แซ่บๆเด้อ มื้อแรกเขายังมีหูจักดอก
อืม เป๊ะเลยเฮ้ยเกลือกู
เป๊ะปัง
เป๊ะอีหลี
มาก
ปุริเย่
ขอเชิญไทยนาว่ามาซิมนะคะ ไทยนาว่านะมาซิม แซ่บคือไปกินของเขาอยู่บ่
ว่าหอยแครงไม่ทัน
ถามแล้วบ่ปลาแดกหอมๆเมื่อวานนี้นะ
หืม
ถามเราปลาแดกหอมๆเมื่อวานนี้นะ
ปลาแดกไก่
ปลาแดกที่เขาย่างผ่านแล้วมันหอมๆนะ
บ่บ่ผ่านซิมแล้ว
เอาบ่
เออ
บ่แล้วที่อันเขาต้ม
ในตลาดนะ ใช่ไหม
ที่เขาต้มแล้วหอมๆนะ
อืม